อันนี้ออกคลิปตัวลูกอยู่จ้า
อ๋อค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะสวยไม่ยิ้มค่ะ ใครจะอ่ะ ใช่
ปลาหักบ่แม่ ปลาหักแห้ง
น้องน้องด้วยนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเต้นเท่านี้ใส่ไปไหมกระตาญี่ปุ่นเนี่ย
เต้นนั่นเนี่ย
อะไรนะ
เหยียบโอ้ยนึกว่าขี้ควายค่ะ น้ำซื้อ ว่ามันเหยียบขี้ควายไปได้แต่น้ำ
โอ้ย ตำปลาตำเมี่ยงไปแล้ว เสียงห้อง
น้ำเพิ่นอาบน้ำด้วยนี่ หัวของเหยียบลงมันเป๊ะเลยนะ
<laughs> ว่ามันขางัวขาควายเอาโลดเสียงห้อง จะตั้งแต่
แม่ค่ะ แม่ปกติบ่อาบมื้อนี้อาบ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
บอกค่ะมาแล้วน้องฮักแพงมาแล้ว
นะ ไหนไหนอยู่นั่น
นี่เลยเหรอค่ะ ยายค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดยืนอยู่นั่นนะ พี่น้อยน่ารัก หัวกอกไหน
บ่ได้ว่าเด้อ
พี่น้อยน่ารัก
บอกค่ะพี่เป็นตัวอย่าง
เอาผู้ใดไหนคือบอกคือกัน
หนูบอกเลยว่านี่เป็นผีอันนี้เป็นคนค่ะ
พี่น้อยน่ารัก กับคนน้อยพะนะ
ข้างล่างกับ
แน่
เปิดตะกร้างเปิดตะกร้างออกมาไหมเปิดตะกร้าง
เอาเปิดเปิดเปิด
เปิดตะกร้างเลยนะ
เปิดผ้ากังเห็นไฟแจ้ง
ศีลศีลศีลออกศีล
มื้อนี้สาวน้อยสิพา ลำเพลินเจริญใจ ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อม เราหอบสังกะสีอ้อม ให้พร้อมกันมา ไว
เอาพ่อยังแมบเด้อพ่อยังแมบ
นี่บ่ใช้ยาพ่อเอแมบนะ
แม่มันสิออกอีหลีแม่มันสิหลงออกอีหลีอยู่ตรงเวทีนั่น
นี่บ่
ห้ามแม่ทำได้แต่หนูห้ามทำหนูจะเป็นนิสัย
ถ้าแม่ทำแสดงว่าหนูต้องทำได้
แน่
แม่ทำเพชร
มันสิออกอีหลี
เฮ็ดหน่อยๆได้บ่
บ่ได้ค่ะ
เออบ่ได้ก็บ่ได้
ปิด
เดี๋ยวสิลงมันเนาะ
มันสิหลงมันสิหลงบ่
เดี๋ยวไปล้ำละแม่ยัง ล้ำละมาไหนก่อนค่ะ
หากยังบ่โสดอาข้าวกะโนดก็มาเด้อพี่
ล้ำลามาจากไหนแม่
เต้าแมวแม่เต้าทุเรียนเต้าซาลาเปาไส้
ล้ำลา
โอ้ย
ทุเรียน
โอ้ยว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาวเอา
ป้าห้อง
ว่าตาม แม่สิว่าก่อนให้หนูว่าตาม โอ้ย เอาว่าตาม
โอ้ย
สั่นแท้
หนูทำว่าเป็นนะต้องลองตามแม่เอาไหมหนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยว่าฟ้าเอ๋
ว่าฟ้าเอ๋ยฟ้า
ยฟ้าห้องหาว เสียงยาวๆฟ้าห้อง
เสียงยาว ฟ้า
เต้าห้อง
ฟ้าห้อง
เดี๋ยวค่อยหา
มวน
พี่น้องฟังหมอลำมวน
เอา
เอาคือว่าได้เอา
หมอลำแต่งตัวนี้แม่นบ่
พี่น้องฟังหมอลำมวน
ฟังเสมอละ
ว่าตาม พี่น้องฟังหมอลำมวน
หมอลำมวน
บ่อยากเมื่อหอดบ้าน
บ่อยากเมื่อหอดบ้าน
งานนี้เพิ่นม่วนแฮง
งานนี้ม่วนแฮง
ฟังหมอลำจนสอดแจ้ง
ฟังหมอลำจนสอดแจ้ง
จนสอดแจ้ง
จนสอดแจ้ง
มันออกมันออก
บ่ได้นะ
ค่ะค่ะ
หนีเบิด
ค่ะค่ะค่ะถูกคอนเทนเนอร์โอ้บ่แม่น
จนสอดแจ้ง
จางฟางคาตา
จางฟางค่ะ
จางฟางคาตา
จางฟางค่ะ
จางฟางคาตา จางฟางคาตา
จางฟางคาตา
มันต้องเรียนดิลูก
นอนหลับไปยังฟังเสียงหมอเลย
มันต้องไปหาฝึก
โอ้ย โอ้
โอ้
ย
ยว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว
ว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว
นั่นเห็นบ่สิได้แล้ว
สิได้แล้ว
ได้แน่นอนแม่ติ๋มต้องหัดกวดล่ำล่าให้นาง นางต้องได้
อย่างก็แม่ ระบาดนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำสิได้ โอ้ย
สิได้เล่ง
สิได้
ซอยน้ำซอยกันเลย
ทางเสียงเพลง
ได้ทำเนียนละค่ะ
อาฝากเนี่ย
ครบไปครบนาทีไป
ครบแล้วค่ะ
ฝากช่องเหรอ
ฝากช่องตัวเอง
ฝาก
โอ้ยอยากความหักแฟน
ฝากช่องลำเพลินฝากช่องฮักแพงลำเพลิน Official เลยด้วยค่ะ
4-5 นาที
เปิดแล้วแล้ว
ฝาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามที่การรับชม
อันนี้ ช่องใหญ่ช่องหลาค่ะ
อันนี้ฝากช่อง หลักช่องใหญ่ด้วยนะคะ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
เอาว่าทองทองว่าทองทอง บ้าบ้าเท้ามาเท้าน้อย
สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
สาวน้อย
ฝากช่อง
อย่าเปล่าว่าท่านครบ
เอาล่ำไปล่ำไปเรื่อยๆ
ฝากช่องกุสุมา เอาดิฝากช่องกุสุมา
ฝากช่องตั้มแม่แม่
ฝากช่อง
ตั้งแม่ บ่ได้
แม่ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เอาให้ฝากช่องน้องช่องน้องชื่อว่าจังไหนอ่ะบอก
ฮักเพอฮักแพงฮักเพิ่น
แม่ฮักเปิ้ลฮักเบิร์น
ฮักแพงลำเพลิน Official ค่ะ
อ๋อฮักแพงระเบิด Official ฝากไปติดตามช่องน้องน้ำเด้อ
แล้วแล้ว
โอ้ยตกน้ำมันมันตกขี้กล้วยแล้วห้อง
อยากได้น้ำลาย
สวย
จะต่อกันครับปานนั้น
โ
โอ้ย โอ้ โอ้ย
อะไร
โอ้ยละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาว เสียงยาวยาว
เสียงยาว
เสียงยาวยาว
เสียงยาว
ฟ้าห้อง
ฟ้า จังไหนก็แม่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนหา
ม่วนหน่อยขอ
ได้
ขอลำได้ไหม
สิเอาให้หมดว่าแต่อยากได้
พอมอบวิชาให้ว่าเตีย พร้อมสอนเสมอ
สวดทรงดวงวิญญาณก็สิเอาให้
นั่น
แต่อยากได้แต่ว่าอย่าปูขึ้นมาแล้วแม่บ่เอา สวดทรงได้แต่ว่าห้ามปูวิญญาณขึ้นมาแม่บ่เอา
แม่บ่เอา
บ่เอาแล้ว
ลำน้ำมันสบาย
ฮะ
ลำน้ำมันสบาย ใช่จะลองได้แล้ว
บ่ได้
บ่ได้ต้องเป็นเพลงแล้วนะคะ